สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แม่เต่านะคะสวนรับตะวันพันไม้ค่ะ คนเก่าคนเดิมนะคะ นานแล้วไม่ได้ทำคลิป YouTube เรื่องเกี่ยวกับบอน วันนี้มาให้เห็นสภาพของบอน คือ เราไม่ได้ประคบประหงมเขาเท่าไหร่แล้วปีนี้เพราะว่าอะไรมันเป็นหัวบอนที่แบบ เราดูแลเข้ามาต่อเนื่องมา 2-3 ปีแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนออกนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนออกเลย ทีนี้มาปีนี้ก็ไม่ค่อยงามนะคะ เนี่ยเปลี่ยนดินขนาดว่าเปลี่ยนดินให้แล้วก็ยังมีสภาพแบบนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่บอนลงหัวค่ะ พวกนี้หัวโตหมดแล้วนะคะ เพราะงั้นมาเลี้ยงยังไงมันก็ไม่ขึ้น เต่าก็เลยต้องปล่อยพักหัวละ ค่ะทั้งหมดนะรวบรวมมาเอาไว้แค่นี้แหละ นอกนี้ก็จะปล่อยให้เขาลงหมดเลยนะคะ เนี่ย ดู เปลี่ยนดินมามันก็ไม่ยอมงาม ก็อ่ะต้องปล่อยให้เขาลงไปเขาเรียกว่าเอาอาหารไปสะสมที่หัวให้เต็มที่ แล้วเราก็ค่อยเอาปลูกใหม่ นะ ปลูกใหม่ไม่ต่อเอาไปทำยังไง นี่แหละนี่ ปล่อยให้เขาแห้งลงไปนะคะอันนี้คือที่ทำนะคะ ที่แม่เต่าทำ เนี่ยตามสวนเนี่ยปล่อยหมดเลย ก็จะมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่มีต้นเล็กๆที่เราแยกออกไป ที่ไม่ได้มีหัวติดโอเคยังคงอยู่ แต่พวกที่มีหัวนี่ เราจะปล่อยเลย นะมันไม่ต้องตกใจนะคะ มีหลายๆท่านทั้งโทรมาทั้งไลน์มาทักมานะคะว่าบอนทำยังไงมันก็ไม่งามเปลี่ยนดินก็ไม่ขึ้นว่างั้นเราบอก ถ้าเป็นที่สวนนี่ก็คือจะพักหัวถ้าเป็นลักษณะแบบนั้น แสดงว่าเขาเอาอาหารมาสะสมที่หัวหมดเขาไม่ได้เอาไปเลี้ยงลำต้นนะคะ เนี่ยต้องปล่อยให้เขาพักเลย โน่นต้อง2 เดือนนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ เนี่ย แล้วเต่าก็จะใส่ ผึ่งไว้แบบนี้เลย ผึ่งไว้แบบนี้ได้เลย เนี่ย อันนี้คือที่ทำนะ แต่ที่อื่นทำยังไงไม่รู้แต่ เต่าบอกว่าที่ตัวเองทำนะไม่ได้ไปพูดแทนคนอื่นนะ เนี่ยดูสิ นี่ <laughs> ทีนี้พอเราจะปลูกใหม่ สักประมาณเดือน อีกสักเดือนหนึ่งเนาะพอเนาะ สักเดือนหนึ่งนะคะ ให้เขาพักตัวของเขาก่อน พ้นหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวหน้าร้อนแล้วมันจะขึ้นหน้าฝนน่ะ อีกสักเดือน2 เดือนปลูกก็ได้นะคะ อันนี้บางอันก็ เนี่ยดูสิหัวเขายังใสอยู่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาตายค่ะอาหารมาสะสมที่หัวมันเป็นตระกูลเดียวกับพวกเผือกนะบอนนี่นะมีหลายๆคนกังวลมาก คนโทรมาหาแม่เต่า3 รอบก็มี <laughs> ผมไปเปลี่ยนดินมาก็ยังไม่ขึ้นเอาปุ๋ยใส่ก็ยังไม่ขึ้นขอให้ได้เข้าใจธรรมชาติของบอนนะคะ ยกเว้นว่าสวนที่เขาต้องดูแลเต็มที่ก็คือมีตู้ที่มิดชิดแล้วก็ดูแลสภาพอย่างดีเปลี่ยนดินให้ได้ตามระยะเวลาแบบนี้ไม่ได้ปล่อยให้ขาดอาหารถ้าแบบนั้นนะเขาเลี้ยงตลอดได้ เลี้ยงให้ มันงอกตลอดก็คือต้องหล่อเลี้ยงน้ำเอาไว้แต่ถ้าโดยเฉพาะ ตู้ที่ ท่านที่เลี้ยงนอกตู้นี่ต้องทำใจเลยนะคะต้องทำใจเลย เนี่ยแม่เต่าก็มันมีนอกตู้เยอะแล้วก็ข้างในตู้ที่แบบตู้มันไม่มิดชิดนะคะเพราะว่าทำมาตั้งแต่ปี 64ละ65 66ผ้าพลาสติกก็เริ่มขาดเป็นรูนี่ไม่ได้ผลนะคะไม่ได้ผลที่จะให้แบบสวยงามอยู่ตลอดนะถ้าจะให้มันสวยงามตลอดตู้จะต้องมิดชิดแล้วก็มีน้ำให้เขาในระดับที่เลี้ยงแบบพอดีพอดีเลยเด้อ นั้นถ้าท่านที่เลี้ยงแบบ เหมือนที่แม่เต่า เลี้ยงนี่ ต้องทำใจ ให้ได้ว่าเขาจะไม่ได้สวยตลอดนะคะนี่เห็นไหมทิ้งเอาไว้ตั้งนานแล้วนะนี่แม่เต่าทิ้งเอาไว้ได้เดือน2 เดือนเลยมั้งนี่ ตั้งแต่เขาเริ่มโรยลงก็ปล่อยให้เขาแห้งเลยแม่เต่าก็ทยอยแกะออก ทยอยแกะออกมานี่ดูสินี่ บางอันก็เป็นยอดขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอย่าเอาไว้กลางแดด ก็เอาไปผึ่งไว้ในร่มนะคะไปผึ่งไว้ในร่ม หรือเอาตะกร้ามาแล้วก็เอากระดาษรอง แล้วเราก็เอาใส่ตะกร้าไว้ก็ได้ ไม่ตายค่ะไม่ตาย พองอกขึ้นมาใหม่นี่สวย สีก็จะมาเลยนะคะถ้าบอนที่มีหัวแล้วแบบนี้นะ สีก็จะสวย นะก็เป็น ให้ได้เข้าใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นะคะเพราะว่าแม่เต่าก็เลี้ยงมาตั้งแต่ปี64 65 66แล้วเนาะ64 64 65 66นี่3 ปีแล้วอยู่กับบอนมาเนี่ยก็เลยไม่ได้ตกใจตอนแรกๆนะปีแรกๆที่ทำเรายังไม่มีประสบการณ์นะก็โอ้ยถ้าบอนโทรมลงเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจแล้ว แต่เดี๋ยวนี้นะโอ้ยไปเดินไปดูทางโน้นอีกเดี๋ยวให้ได้เห็นว่ามันเยอะจริงๆนะที่แม่เต่าทำแบบนี้เนี่ย ดู นี่ค่ะ สวนนี้รื้อหมดเลย รื้อหมดแล้ว ไป ไหม เอาไว้ เราก็เอาไว้ใต้ต้นไม้เนี่ยดูสิเขาเตรียมจะงอกถ้าแบบนี้แล้วก็เพาะได้เลยนะคะเขาพร้อมที่จะงอกแล้วนี่ ถ้าเราได้ดินดีๆได้ไอ้วัสดุดีๆปลูกนะคะใบก้ามปู สวยๆงามๆมาใส่ ผสมดินให้ดี เขาก็จะขึ้นมาแบบสวยงามเลยแหละทีนี้ อันนี้ของแม่เต่ามันปนกันไปหมดไม่รู้พันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไรแต่ก็เป็นบอนพันธุ์ดีทั้งนั้นแหละนะคะรื้อออกมาจากหัวเนี่ยพวกนี้จะรื้อหมดเลยนะคะ รื้อหมดเลยไม่ต้องตกใจเลยค่ะ เราก็ทิ้งการดูแลไประยะหนึ่ง ค่ะเป็นไงคะที่บ้านทุกท่านเป็นยังไง คงจะคลายความกังวลได้แล้วนะคะทีนี้พอได้เห็นลักษณะของแม่เต่าที่ทำแล้วนี่เป็นสิ่งยืนยันได้นะคะประสบการณ์3 ปีที่ทำมา คิดว่าปล่อยให้เขาเป็นหัวดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้ประคบประหงมยังไงก็ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงาม ก็เลยอ้าวสู้ไม่ไหวก็ปล่อยดีกว่าปรากฏว่าพอปล่อยแล้วปล่อยให้เขาขึ้นมาใหม่ มันก็งามนี่ เห็นไหมนี่ เนี่ยเขาพร้อมจะขึ้น ให้พักสักหน่อยก่อนเต่าถึงจะปลูก เนี่ยตัวนี้ก็ แกะไปเลยก็ได้ให้เขา เพราะว่าอะไรดูหัวเขาสินี่ หัวเขาใหญ่แล้ว นะที่อื่นไม่รู้ทำเหมือนแม่เต่าหรือเปล่านะแต่ที่นี่ทำแบบนี้เด้อ ที่แม่เต่าทำเด้อ เล็กๆก็มี ตัวนี้มันเน่า ก่อนหน้านี้มันแช่น้ำ เห็นไหมถ้าหัวแก่แล้วถ้าเราเอาแช่น้ำมันก็เน่าหมด นี่เห็นไหมนี่เหมือนกันนี่เน่านี่เพราะว่าเนี่ยเอาใส่ในกระมังแล้วก็มันมีน้ำนี่น้ำมันเพิ่งแห้งไปหัวมันก็เน่า นี่ให้เห็นตัวอย่างเลยแหละนะคะให้เห็นตัวอย่างเลยว่าถ้าเราแช่น้ำมัน ในขณะที่มันยุบแล้วน้ำท่วมน่ะมันจะเน่าแต่ตัวนี้มันยังมีก้านขึ้นมามันก็ยังเหลือให้ นี่ เห็นไหมมันก็พร้อมที่จะงอก แต่ไอตัวที่เราปล่อยให้แห้งไปเลยนี่ดูสินี่ เราปล่อยให้แห้งอันนี้ไม่ได้เอาน้ำให้ขังนี่ หัวบักใหญ่เลยนะคะ หัวใหญ่เลยแล้วก็เก็บเอาไว้ได้เลยไปเพาะใหม่ ไม่ต้องแปลกใจ เนี่ยเขาพร้อมที่จะงอกนี่เอาไปฝังลงได้ดินใหม่ได้เอาวัสดุปลูกใหม่ที่มีสารอาหารดี กระถางถ้าเป็นหัวแบบนี้เราก็ใส่กระถางโตๆหน่อยนะอย่าเอาไปใส่กระถาง4 นิ้วนะใส่โตๆหน่อย เนี่ยระดับ6 นิ้ว 7 นิ้วได้เลยนะคะกระถางแล้วเขาก็จะต้นสวยเป็นกอขึ้นมาเลยแหละทีนี้นะคะ อ้าวโอเคคงจะมองเห็นทางแล้วเนาะทีนี้ไม่กังวลแล้วเนาะไม่เห็นสิ่งที่แม่เต่าทำแล้วนะคะให้เป็นตัวอย่างให้ได้ดูว่าที่นี่เราทำแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะปลูก ให้เป็นสวนเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้เป็นช่วงพักให้เขาได้พักหน่อย นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ส่งไม่ได้ส่งเลยแหละไม่มีบอนที่จะส่งขายเลยในตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะปล่อยให้บอนพักหัวนะคะเดี๋ยวปล่อยให้รอให้เขาสวยงามแล้วแม่เต่าจะเอามาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะสำหรับท่านที่อยากได้ก็รอได้ค่ะเดี๋ยวสวยเมื่อไหร่จะเอามาโชว์นะคะ อย่าลืมแม่เต่านะอย่าทิ้งกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ยังทำสวนบอนอยู่เหมือนเดิมค่ะ